โอ้ย ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าสองยาง ฝั่งนู้นเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ผมเป็นพม่า ฮัลโหลพม่า ใช่ปะเขาเรียกเมียนมา แถวนี้เขาเรียกแม่น้ำสองสีจังหวะดีครับ บ้านลูกค้าตรงกับแม่น้ำสองสีพอดีเลย ได้เห็นฮะสองสีพอดีเลยเนี่ย เราก็มาดูเครื่อง ทำน้ำแข็งกันนะครับ มารับซื้อเครื่องทำแข็งมือสองกัน ที่ท่าสองยางจังหวัดตาก นี่นะครับผม เดี๋ยวเราก็เอาไปรื้อ ทั้งเครื่องเลย
ไอ้กลัวมันไม่เสียไง
ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันคอม
เดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้แทน
ถ่ายเมืองถ่ายน้ำมันคอมเดินระบบไฟฟ้าใหม่อะไรใหม่ทั้งหมดเลยครับผม
อันนี้พี่มาทำเองตัวเนี้ย ไม่เสร็จเลย
แล้วก็ไปส่งลูกค้า
หรือไฟไม่ถึงหรือเปล่าไม่รู้เซฟสายไฟมันเล็กไปเนี่ย นะสายมันเล็กไปหรือเปล่าไม่รู้นะ
สายเล็กไป
นะสายมันไฟไม่ถึงเลย
ไฟมาไม่พอ แต่ไฟที่นี่มีสามเฟสอะ
สามเฟสสามเฟส
ติดชายแดนเลยครับ เนี่ยพอลูกค้าผลิตเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เสียดายมากนะฮะนี่ทำเลดี ผลิตตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเครื่องผลิตตรงนี้นะ ลูกค้าเสร็จแล้วแต่ว่ามีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องเครื่องเครื่องจักรบำรุงรักษาคือช่างอ่าเรามากันไม่ถึงมันไกลจัด ถ้าจะซ่อมทีไรทีมันค่าใช้จ่ายสูงเขาก็เลยอ่าหยุดพักไป อ่าพอผลิตตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยเขาลงท่าเรือขายพม่าอย่างเดียวเลย แล้วได้กำไรดีมากเลย ตรงนี้น่าลงทุน ตรงนี้น่าลงทุน
ปีที่แล้ว
เช่าที่เจ้าของบ้านได้ไหมเนี่ย น่าสนใจ
ปีหนึ่งอะ
นะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผม